สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่จ่องสะใภ้สกอตแลนด์นะเจ้า วันนี้แม่จะมาแบ่งปันวิธีทำดอกกุหลาบจากมะเขือเทศนะเจ้า ขั้นตอนแรกนะเจ้า เราก็ล้างทำความสะอาดเปลือกมะเขือส้มนะเจ้า แล้วเราก็ค่อยๆปอกตรงผิวของมะเขือส้มนะเจ้า เราเริ่มจากด้านบนนี่นะเจ้า ตอนที่เราไปตัดนี่เราก็พยายามเบาๆมือนะเจ้า แล้วก็ให้มีดค่อยๆสไลด์ไปให้รอบๆมะเขือเทศมะเขือส้มนะเจ้า พยายามบ่ได้ให้ขาดนะเจ้า เพราะว่าตอนที่เราม้วนดอกกุหลาบออกมาแล้ว จะได้เป็นช่อสวยๆนะเจ้า จะได้ประมาณนี้นะเจ้า พยายามหมุนข้อมือตัวนะเจ้า นี่จะง่าย จะได้บ่หัก หลังจากที่เราปอกเปลือกมะเขือส้มแล้วนะเจ้า เราก็จะได้ความยาวประมาณนี้นะเจ้า ถ้าเราใช้มะเขือส้มแก่นใหญ่นะเจ้า ถ้าเราปอกเปลือกให้ยาวแบบนี้มันจะสวยตอนเราม้วนนะเจ้า ทำดอกกุหลาบนะเจ้า ต่อไปนะเจ้าเป็นวิธีม้วน ตอนที่เราม้วน เราก็จะเริ่มจากด้านนี้นะเจ้า ด้าน ด้าน ด้านในนี่นะเจ้า เราก็ค่อยๆม้วนไปนะเจ้า บ่ต้องกลัวว่าจะบ่ออกมาบ่สวยนะเจ้า เราก็ อัน จัดเอาตอนที่เราม้วนเสร็จแล้วนะเจ้า เราจะม้วน มาเรื่อยๆจนสุดนะเจ้าจน ถึงอันสุดท้ายนะเจ้าละ อันสุดท้ายเราก็จะ ปิดไว้แบบนี้นะเจ้า นี่นะเจ้า เราก็จะได้ดอก กุหลาบแบบนี้นะเจ้า แล้วเราก็เอามาตัด แต่งใส่จานนะเจ้าเพื่อความสวยงาม นี่นะเจ้า เราจะม้วนจากด้านในนะเจ้า เราก็พับม้วนไปนะเจ้า ถ้าเราตัดแล้ว เราได้ ความยาวนะเจ้า ถึงมันจะหลุดนะเจ้า ถ้ามันหลุดแบบนี้นะเจ้าบ่เป็นหยัง เราก็เอาวาง เอาวางซ้อนต่อด้านในนี่นะเจ้า แล้วก็ม้วนต่อไปเลยนะเจ้า ม้วนต่อไปได้ แต่เราก็พยายามจับ ตรงช่อกุหลาบนี่ไว้นะเจ้าด้านในแล้วเราก็ ม้วนต่อ พยายามจับ ตรงที่มันขาดนี่นะเจ้าจับไว้ อันสุดท้ายเราก็เอามาปิดไว้ตรงนี้เหมือนเดิมนะเจ้า ก็จะออกมาเป็น กุหลาบ ได้เหมือนกันนะเจ้า ถ้า ถ้าเราทำขาดอย่างอี้ก็ บ่เป็นหยังนะเจ้า เราก็ม้วนต่อไปได้นะเจ้า ค่อยๆฝึกทำไปก็สวยนะเจ้า เป็นการฝึกสมาธิไปในตัวตัวเนาะ วันนี้มีคนถือกล้องฮะ ก็ม้วนไปเรื่อยๆนะเจ้า ม้วนไป สังเกตดูนะเจ้า เวลาตีอีแม่ม้วน แม่จะเริ่มจากด้านตีมันน้อยๆตรงนี้นะเจ้า เพราะว่าตรงนี้นะเจ้าจะเป็นฐาน เราเอาไว้ตอนที่เราม้วนเสร็จนะเจ้า ดอกกุหลาบจะได้ดูออกมาสวยนะเจ้า แล้วก็จะบ่ล่มตัวนะเจ้า พอเราม้วนมาสุดแล้วนะเจ้า เราจะหันตรงฐานนี่นะเจ้า เราเอามือกด กดไว้นะเจ้า กดตรงด้านบนไว้ แล้วเราก็เอานี่มาวางไว้อย่างเดียวนะเจ้า แล้วเราก็ปีนขึ้นแบบนี้นะเจ้า กลับด้านขึ้น ก็จะออกมาเป็นดอกกุหลาบแบบนี้เจ้า สวยๆง่ายๆ นี่นะเจ้า หลังจากที่เราพับได้ดอกกุหลาบทั้งหมดแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะเจ้า เราก็จัดแล้วก็แต่งตามใจชอบนะเจ้า จะเอาไว้มุมไหน เวลาเราจัดนะเจ้า เราพยายามดึงฐานตั้งลุ่มนะเจ้า เพราะว่าจะแข็งแรงนะเจ้า นี่นะเจ้า ดอกกุหลาบจากเปลือกมะเขือส้มทำง่ายๆนะเจ้า เอาตกแต่งจานอาหารนะเจ้า เพื่อความสวยงามนะเจ้า ขอบคุณที่รับชมนะเจ้า และปะกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะเจ้า ขอบคุณเจ้า